เคยรู้สึกเหมือนกำลังจะก้าวเข้าไปในเตาอบเคลื่อนที่ไหมครับ
โอ้โห ประโยคนี้เห็นภาพเลยค่ะ
ผมว่าคนใช้รถในเมืองไทยทุกคนต้องเคยเจอโมเมนต์นี้แน่ๆ เวลาจอดรถทิ้งไว้กลางแดดเปรี้ยงๆ แล้วพอกลับมาเปิดประตูเท่านั้นแหละวูบ
ไอความร้อนมันพุ่งใส่หน้าเลย
ใช่เลยครับ แต่ที่น่าตกใจกว่าความรู้สึกก็คือตัวเลขอุณหภูมินะครับ มีข้อมูลบอกว่าอุณหภูมิในรถที่จอดกลางแดดแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ย มันพุ่งสูงกว่าอากาศข้างนอกได้ถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียสเลยนะ
ยี่สิบ องศาเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งถ้าข้างนอกร้อน สี่สิบ ในรถนี่คือ หกสิบ องศา แทบจะเป็นซาวน่าได้เลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ว่ามีเทคนิคอะไรบ้างที่ช่วยชีวิตเราได้จริง ๆ แล้วก็เอ่อเบื้องหลังของแต่ละวิธีมันทำงานยังไง
ใช่เลยค่ะ แล้วปัญหามันไม่ใช่แค่เรื่องที่เราจะเหงื่อแตกตอนขึ้นรถเท่านั้นนะ แต่มันคือการทำร้ายรถเราไปเรื่อยๆ อย่างช้าๆ ในระยะยาวเลย
อ๋อ มีเรื่องนั้นด้วย
อันให้ครบทุกมิติเลย ตั้งแต่วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบบ้านๆ ไปจนถึงผลกระทบระยะยาวที่คาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นเอาสถานการณ์คลาสสิกก่อนเลย กลับมาที่รถแล้วร้อนจนนั่งไม่ได้ จะทำยังไงให้มันเย็นลงเร็วที่สุดดีครับ
วิธีที่เบสิกที่สุดแต่ได้ผลเสมอ คือการระบายอากาศค่ะ แต่เคล็ดลับมันอยู่ที่วิธีระบาย
อ่า ผมไปเจอเทคนิคหนึ่งในข้อมูลที่เราค้นคว้ามา เขาบอกว่าให้เปิดประตูหน้าต่างทุกบานทิ้งไว้ก่อน
อืม อันนี้พื้นฐานเลย
ครับ อันนี้เข้าใจได้ แต่ที่เด็ดมันอยู่หลังจากนั้น เขาบอกให้ไปที่ประตูฝั่งคนขับ แล้วเปิดปิดประตูรัวๆติดกันสัก ห้าหก ครั้ง เดี๋ยวนะครับ การเปิดปิดประตูรัวๆเนี่ยนะ มันได้ผลจริงเหรอครับ ฟังดูเหมือนเป็นเคล็ดลับแปลกๆที่แชร์ต่อกันในไลน์กลุ่มมากกว่านะ
ฟังดูแปลกจริงค่ะ แต่เบื้องหลังมันคือหลักการฟิสิกส์ล้วนๆเลยนะ
ฟิสิกส์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่เราทำมันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าการพาความร้อนแบบบังคับ หรือ forced convection
Forced convection
ลองนึกภาพตามนะคะ ตอนที่รถจอดนิ่งๆ อากาศร้อนข้างในมันก็อยู่นิ่งๆ เหมือนกัน
ครับ
การเปิดหน้าต่างเฉยๆ มันก็ระบายออกแหละ แต่ออกไปแบบเรื่อยๆ ช้าๆ
อ่าฮะ ตามธรรมชาติ
แต่พอเราใช้ประตูรถที่บานใหญ่ ๆ มา พัดเท่านั้นแหละค่ะ มันคือการใช้แรงไปผลักมวลอากาศร้อนที่สะสมอยู่เต็มรถให้ออกไปข้างนอกแบบทันที
อ๋อ แล้วในจังหวะเดียวกัน มันก็ดึงอากาศจากข้างนอกที่ถึงจะร้อนเหมือนกัน
แต่ก็ยังเย็นกว่า
ใช่ครับ แต่ก็ยังเย็นกว่าในรถหลายสิบองศา ให้ไหลเข้ามาแทนที่อย่างรวดเร็ว
มันคือการเปลี่ยนอากาศทั้งคันในเวลาไม่กี่วินาที โดยใช้ประตูรถเรานี่แหละเป็นพัดลมยักษ์
โห พออธิบายแบบนี้เราเห็นภาพเลย จากการกระทำที่ดูเหมือนไม่มีเหตุผล กลายเป็นว่าเรากำลังใช้หลักฟิสิกส์แก้ปัญหาอยู่ สุดยอดมากครับ งั้นต่อไปสมมุติว่าเรารู้ตัวล่วงหน้าเลยว่า วันนี้ยังไงก็ต้องจอดรถตากแดดแน่ๆ มีวิธีป้องกันไว้ก่อนไหมครับ
มีค่ะ
อย่างวิธีบ้านๆที่คนชอบทำกันคือการแง้มกระจกทิ้งไว้หน่อยหนึ่ง วิธีนี้มันช่วยได้จริงไหมในทางวิทยาศาสตร์
ช่วยได้จริงค่ะ และเป็นวิธีที่ฉลาดมากด้วยนะ มันเป็นการเปลี่ยนเกมจากการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ไปเป็นการป้องกันไม่ให้ปัญหามันเลวร้ายตั้งแต่แรก
แล้วมันทำงานยังไงครับ การแง้มไว้แค่นิดเดียวเนี่ยนะเขาแนะนำให้แง้มลงมาสักเซนสองเซนก็พอ
หลักการสำคัญคือการป้องกันไม่ให้รถของเรากลายเป็นระบบปิดที่สมบูรณ์แบบค่ะ
ระบบปิด
ใช่ค่ะ เมื่อรถปิดสนิททุกบานมันจะทำตัวเหมือนเรือนกระจกเลย คือรับรังสีความร้อนจากแดดเข้ามาได้ แต่ความร้อนนั้นหาทางออกไปไม่ได้ มันเลยสะสมอยู่ข้างในทำให้อุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ
แต่การแง้มกระจกไว้เล็กน้อย แม้จะเป็นแค่ช่องว่างเล็กๆ มันคือการสร้างช่องทางระบายอากาศแบบธรรมชาติ หรือ passive ventilation ขึ้นมา
Passive ventilation
ค่ะ อากาศร้อนที่เบากว่า มันจะลอยตัวสูงขึ้น แล้วก็หาทางระบายออกไปทางช่องว่างนั้นได้ตลอดเวลา
ครับ
พร้อมๆ กับดึงอากาศใหม่จากภายนอกเข้ามาหมุนเวียนแทนที่ มันอาจจะไม่ได้ทำให้รถเย็นเหมือนจอดในร่มนะคะ
แต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
แน่นอนค่ะ มันช่วยควบคุมไม่ให้อุณหภูมิภายในพุ่งไปถึงจุดวิกฤตได้ ถือเป็นการลดความรุนแรงของปัญหาได้เยอะมาก
เข้าใจเลยครับ วิธีแรกคือการระบายแบบเฉียบพลัน ส่วนวิธีที่ สอง คือการป้องกันไม่ให้มันร้อนจัดตั้งแต่แรก แต่ฟังดูแล้ว สอง วิธีนี้ก็เหมือนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ดีสำหรับคนที่ชีวิตนี้เลี่ยงการจอดรถกลางแดดไม่ได้เลยจริง ๆ แบบจอดที่เดิมทุกวันเป็นปีๆ การพึ่งพาวิธีพวกนี้อย่างเดียวคงไม่พอใช่ไหมครับ
ไม่พอแน่นอนค่ะ
ถ้าอยากจะป้องกันแบบจริงจังตั้งแต่ต้นตอเลย เราต้องลงทุนกับอะไรบ้างครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือการเปลี่ยนแนวคิดจากการระบายความร้อนที่เข้ามาแล้ว ไปสู่การป้องกันความร้อนไม่ให้เข้ามาตั้งแต่ต้นทางเลย ซึ่งแน่นอนว่าย่อมได้ผลดีในระยะยาวกว่า
เหมือนเป็นเกราะป้องกันให้รถเรา
ถูกต้องค่ะ อุปกรณ์พวกนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะป้องกันให้รถเราเลย
งั้นเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่าว่าเกราะที่ว่านี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกที่ฮิตที่สุดเลยก็คือการติดฟิล์มกรองแสง อันนี้หลายคนคงทำกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แต่จุดสำคัญที่หลายคนอาจจะมองข้ามคือคุณภาพของฟิล์ม
อ๋อ ไม่ใช่ว่าติดให้มันมืดๆก็พอเหรอครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ ฟิล์มที่ดีไม่จำเป็นต้องมืดทึบนะคะ แต่ต้องมีคุณสมบัติในการป้องกันรังสีอินฟราเรดหรือ ไอ อาร์ แล้วก็รังสี ยู วี หรือ ยู วี ได้สูง
ครับ
ซึ่งสองตัวนี้เป็นตัวการหลักของความร้อนและความเสื่อมสภาพของอุปกรณ์ภายในรถเลย และที่สำคัญคือควรติดรอบคัน ไม่ใช่แค่บานหน้าอย่างเดียว
จริงด้วยครับ บางทีเราเน้นแต่บานหน้า จนลืมไปว่าแดดมันส่องเข้ามาจากทุกทาง แล้วนอกจากฟิล์มนะครับ มีอะไรอีก ผมเห็นในข้อมูลพูดถึงฉนวนกันความร้อนบนหลังคาด้วย อันนี้ดูน่าสนใจเพราะคนไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่
ถูกต้องเลยค่ะ หลังคาคือส่วนที่รับแดดไปเต็มๆแบบตั้งฉากเกือบทั้งวัน เป็นพื้นที่ที่รับความร้อนมากที่สุดของรถเลยก็ว่าได้
จริงด้วย
การบุฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา จึงเหมือนการใส่หมวกให้รถ ช่วยลดความร้อนที่แผ่ลงมาจากด้านบนได้โดยตรง ซึ่งส่งผลอย่างมากต่ออุณหภูมิในห้องโดยสาร
อุปกรณ์ต่อไปที่เห็นกันบ่อยๆ คือม่านบังแดด แต่ในข้อมูลที่เราดูมา มีรายละเอียดที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าควรจะเลือกแบบที่เข้ารูปพอดีกับกระจกแต่ละบาน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่แผ่นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ มาวางแปะไว้
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เพราะถ้าม่านบังแดดไม่พอดีกับขอบกระจก มันจะมีช่องว่างให้แสงและความร้อนเล็ดลอดเข้ามาได้อยู่ดี
ครับ
การใช้ม่านที่ออกแบบมาพอดีกับรุ่นรถ หรือแบบที่เข้ารูป จะช่วยบล็อกแสงได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่กระจก ทำให้ประสิทธิภาพการป้องกันสูงขึ้นมาก และควรเลือกวัสดุที่สะท้อนแสงได้ดีด้วย ไม่ใช่แค่แผ่นกระดาษแข็งธรรมดา
แล้วถ้าเป็นสายสุดทาง ต้องการการป้องกันแบบเต็มรูปแบบที่สุด ก็ต้องไปที่ผ้าคลุมรถใช่ไหมครับ แต่ก็คงไม่ใช่ผ้าอะไรก็ได้มาคลุม
แน่นอนค่ะ ต้องเป็นผ้าคลุมรถที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ มีคุณสมบัติในการสะท้อนแสง และป้องกันรังสี ยู วี ได้ดีเยี่ยม ผ้าคลุมสีสว่างๆ อย่างสีเงินหรือสีขาว จะทำงานได้ดีกว่าสีเข้ม เพราะมันจะสะท้อนพลังงานความร้อนออกไป แทนที่จะดูดซับไว้
แต่ แต่ข้อเสียมันก็คือความไม่สะดวกใช่ไหมครับ
ข้อเสียเรื่องความไม่สะดวกในการใช้งานทุกวันเทียบกับวิธีอื่น
นั่นสิครับ ผมนึกภาพตามเลย ถ้าต้องรีบๆไปทำงานตอนเช้าแล้วต้องมานั่งคลุมผ้าผืนใหญ่ๆทุกวันคงไม่ไหวเหมือนกัน มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ฟิล์มกับฉนวนคือติดครั้งเดียวจบ สะดวกสุด แต่ก็ลงทุนสูง ม่านบังแดดถูกกว่า แต่ต้องคอยกางคอยเก็บ ส่วนผ้าคลุมนี่ป้องกันได้ดีที่สุด แต่ก็ยุ่งยากที่สุดเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ มันคือการหาจุดสมดุลระหว่างประสิทธิภาพ ความสะดวก แล้วก็งบประมาณที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน แต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คืออุปกรณ์ทุกชิ้นที่คุณพูดมาทั้งหมดนี้ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม ฉนวน ม่าน หรือผ้าคลุม
ครับ
ล้วนทำงานอยู่บนหลักการทางวิทยาศาสตร์เดียวกัน นั่นคือการจัดการกับความร้อนจากรังสี หรือ radiant heat
Radiant Heat
ออกไปให้มากที่สุด และป้องกันหรือดูดซับรังสีส่วนที่เหลือไม่ให้ทะลุเข้ามาในห้องโดยสารได้ นี่คือการแก้ที่ต้นเหตุอย่างแท้จริงค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ เราคุยกันมาถึงตรงนี้ก็เห็นภาพครบเลย แต่ตอนแรกคุณเกริ่นไว้ว่า การจอดรถตากแดดมันส่งผลเสียร้ายแรงกว่าที่เราคิด ผมว่าเราต้องมาขยายความตรงนี้กันหน่อยแล้วล่ะครับ มันทำร้ายรถเราได้ขนาดไหนกันเชียว
ร้ายแรงกว่าที่หลายคนคิดมากค่ะ และมันเป็นความเสียหายที่ค่อยๆ เกิดขึ้นทีละนิด จนเราอาจไม่ทันสังเกตในตอนแรก
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยที่เห็นได้จากภายนอกคือ สีรถซีดจางค่ะ ความร้อนและโดยเฉพาะรังสี ยู วี จากแดดเนี่ย มันเป็นศัตรูตัวฉกาจของชั้นเคลือบเงาหรือแลกเกอร์บนสีรถเลย มันจะเข้าไปทำลายโครงสร้างของสีทำให้สีค่อยๆ หมอง ซีดและหมดความเงางามไปในที่สุด
โห แค่เรื่องสีซีดก็เสียดายแล้วนะครับ
ยังมีที่หนักกว่านั้นอีกค่ะ
ครับ
และมันกระทบกับส่วนที่สำคัญกว่าสีด้วยนั่นคือ เครื่องยนต์และชิ้นส่วนต่างๆ
เครื่องยนต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แม้เครื่องยนต์จะไม่ได้โดนแดดโดยตรง แต่ความร้อนที่สะสมในห้องเครื่องเป็นเวลานานๆ จะส่งผลกระทบต่อชิ้นส่วนที่เป็นยางหรือพลาสติกทั้งหมด
พวกท่อยางต่าง
ใช่ค่ะ ท่อยาง ซีลประเก็น มันจะเสื่อมสภาพเร็วขึ้น กรอบและแตกง่ายกว่าปกติ รวมถึงของเหลวในระบบ เช่น น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ก็อาจจะเสื่อมคุณภาพเร็วขึ้น เมื่อต้องอยู่ในสภาวะที่มีอุณหภูมิสูงเป็นประจำ นี่คือการบั่นทอนอายุการใช้งานของรถโดยตรงเลย
ๆ โอ้โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ คือมันลามไปถึงเครื่องยนต์ได้เลย แล้วภายในรถล่ะครับ ที่เป็นส่วนที่โดนอบโดยตรงเลย ผลกระทบมันจะขนาดไหน
นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ภายในรถคือจุดที่รับความเสียหายเร็วและชัดเจนที่สุด คอนโซลหน้ารถที่ส่วนใหญ่ทำจากพลาสติกหรือหุ้มหนัง จะโดนทั้งความร้อนและรังสี ยู วี เล่นงานจนแห้งกรอบและแตกร้าวในที่สุด
ผมเคยเห็นรถเพื่อนที่คอนโซลหน้าแตกเป็นลายงาเลยครับ สงสัยจะจอดตากแดดบ่อยแน่
ใช่เลยค่ะ เบาะหนังก็จะเจอชะตากรรมเดียวกัน คือจะแห้งแข็ง สีซีดจาง และอาจจะแตกได้เหมือนกัน ยังไม่นับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ นะคะ พวกหน้าจอแสดงผล ระบบเครื่องเสียง หรือกล้องติดรถยนต์
ๆ อ่าจริงด้วยแหละ
อุปกรณ์พวกนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทนความร้อนสูงระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเป็นประจำ อายุการใช้งานมันจะสั้นลง หรืออาจทำงานผิดพลาดได้เลย ทั้งหมดนี้คือค่าซ่อมบำรุงที่มองไม่เห็นที่ตามมาจากการจอดรถตากแดดทั้งสิ้น
ฟังแล้วต้องเปลี่ยนความคิดเลยนะครับ จากเดิมที่คิดว่ามันเป็นแค่เรื่องทนร้อนตอนขึ้นรถแป๊บเดียว กลายเป็นว่าทุกครั้งที่เราจอดรถตากแดด มันคือการเร่งให้รถเราเสื่อมสภาพเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดอีกครั้ง เรามาสรุปประเด็นสำคัญที่คุยกันในวันนี้กันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
เราเริ่มจากวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อรถร้อนจัด โดยการเปิดประตูหน้าต่างแล้วใช้ประตูฝั่งคนขับ พัดอากาศร้อนออกไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งใช้หลักการ force convection
ค่ะ
จากนั้นก็เป็นวิธีป้องกันล่วงหน้าแบบง่ายๆแต่ฉลาด คือการแง้มกระจกลงเล็กน้อย เพื่อไม่ให้รถกลายเป็นระบบปิดแบบเรือนกระจก
อืม
และสุดท้ายเราเจาะลึกถึงการลงทุนเพื่อการป้องกันระยะยาว ด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกรองแสงคุณภาพดี ฉนวนกันความร้อนบนหลังคา ม่านบังแดดที่เข้ารูป และผ้าคลุมรถสะท้อนแสง
ซึ่งทั้งหมดนี้ทำงานโดยการป้องกันความร้อนจากรังสีไม่ให้เข้ามาในตัวรถตั้งแต่แรก
ถูกต้องครับ
เป็นการสรุปที่ครบถ้วนมากค่ะ และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันทำให้ฉันเกิดคำถามหนึ่งขึ้นมานะ
ครับ
เราคุยกันถึงวิธีจัดการกับความร้อนในรถ ซึ่งมันคือวิธีแก้ปัญหาที่ปลายเหตุที่เจ้าของรถแต่ละคนต้องดิ้นรนกันไป แต่นี่ก็ทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่ขึ้นว่า การที่เราต้องมาเจอปัญหานี้กันทั่วหน้า มันกำลังสะท้อนถึงปัญหาการวางผังเมือง หรือการออกแบบพื้นที่สาธารณะของเราหรือเปล่า
โอ้ เป็นมุมที่น่าสนใจมาก
บางทีทางออกที่ดีที่สุดในระยะยาว อาจจะไม่ใช่แค่การที่ทุกคนต้องไปติดฟิล์มหรือซื้อผ้าคลุมรถ แต่คือการที่เราจะช่วยกันสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่ทำให้รถของเราร้อนตั้งแต่แรกได้อย่างไร เช่น การเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมือง การออกแบบอาคารจอดรถให้มีการระบายอากาศที่ดี หรือการส่งเสริมให้ลานจอดรถต่างๆ ติดตั้งหลังคาโซลาร์เซลล์ ซึ่งไม่เพียงแต่ให้ร่มเงาแต่ยังผลิตพลังงานสะอาดได้อีกด้วย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจและชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับ มันคือการมองปัญหาให้ใหญ่ขึ้นกว่าแค่รถของเราคันเดียว แล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ มีวิธีไหนที่ใช้รับมือกับรถร้อนๆเป็นประจำ หรือมีเคล็ดลับอื่นที่อยากแบ่งปันกันไหม ลองแสดงความคิดเห็นบอกเล่ากันได้เลย และถ้าเห็นว่าการเจาะลึกเรื่องนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และช่วยกันแชร์ต่อไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักที่ต้องจอดรถตากแดดเป็นประจำด้วยนะครับ